ที่สองมาเป็นไง สะดุ้ง สะดุ้งทั้งขาเลย ที่เราคิดว่า แต่ไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> เรา ตำน้ำพริกอะ เบาๆเหยาะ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 ๆอ่ะ พอเหยาะเหยาะเหยาะเสร็จ เอ๊ะมันนิ่มมันเริ่มหายแล้วนะทีนี้เราก็เป็นไง กิ้ง นะเราพยายามถกเสื้อผ้าลูกค้าให้สัมผัสกับเนื้อ
คือก่อนเรานวดเนี่ยลูกค้าห้ามอาบน้ำอาบน้ำแล้วรอเราได้ไหมคะ
นะ อาบน้ำไม่ได้ค่ะแต่เวลาหลังที่เราประคบเสร็จอะต้องทิ้งไว้ ไม่ได้ว่าพอเลิกจากประคบแล้วอาบน้ำเลย มันต้องรอให้ตัวยาซึมซาบเข้าไปในร่างกายแล้วก็ ร่างกายปรับอุณหภูมิก่อนไม่งั้นก็ป่วย อันนี้เห็นไหม
ค่ะ
ด้านข้าง งอขา เอาบริเวณน่อง บริเวณตะตุ่มบริเวณฝ่าเท้า เห็นไหมคะ กิ้งน่องขาด้านใน ท้องนะท้องด้านล่างแถวบริเวณมดลูกเราก็ ถ้าเราปวดเราก็ช่วยเอามดลูกเข้าอู่เอาอะไรได้นะช่วยขับ ความร้อนนะคะวาง ลูกเริ่มเย็นก็เอาผ้าออกพอผ้าออกแล้วก็แต่งลูกเราเช็คความร้อนไปด้วยแต่งลูกให้กลมนะคะเสร็จแล้วก็ นวดประคบ ไป
อาจจะสนุกนะ
นะคะ ความร้อนอุ่นๆกับ ลูกค้าเป็นไงคะชอบไหมคะ
ชอบ
เห็นไหมเราก็ ไปเรื่อยๆนะคะ ปึ๊บ เราได้หมดเอาขาเราพาดเขาเอาเขาขาเขาพาดเรา ทำยังไงก็ได้ให้หมอถนัดนะคะ เสร็จแล้วพอเรานวดขาเสร็จลูกที่มันอย่างเงี้ยลูกค้าจะชอบเพราะมันเริ่มอุ่น เริ่มวางอุ่น เริ่มวางแช่ได้
ลูกค้าควรจะอยู่เตียงที่ยืนหรือว่าเตียงนวดคุกเข่าแบบนี้คะ
ก็แล้วแต่เลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่เรา
แต่ที่จริง ถ้าลูกค้าประคบเราน่าจะจัดเตียงไว้เตียงหนึ่งเพราะว่ามันเลอะ มันเลอะแล้วกลิ่นบางทีลูกค้าที่เป็นช่างอาจจะไม่ชอบ เราอาจจะว่าวันนี้นวดประคบอาจจะมีห้องสักห้องนึงมา ตั้งหม้อลูกประคบอยู่ในห้องมีเตียงมีอะไรนวดไปประคบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากทำให้ลูกค้า คือเราเห็นแล้วเรามีความสุขเราอยากทำ
คือตาลูกค้าบอกว่า พี่วันนี้หนูอยากประคบจากเขาเชิญเข้าห้องนั้นเลยจ้ะหม้อซึ่งอะไรก็จะอยู่ในห้องนั้นหมดการอาบน้ำแต่งตัวผ้าเช็ดตัวอะไรๆ มันต้องเตรียมให้เขาด้วยไงเสื้อผ้า
มันก็สะดวกดีนะคะเพราะว่ามัน
มันเหมือนแยกกันเลยไง
ต้องถก ใช่ค่ะต้องถกกางเกงอะไรขึ้นอะไร
จะถกเนี่ยลูกค้าต้องถกกางเกงต้องนุ่งเสื้อผ้าให้มันน้อยต้อง เนี่ยนะพอลูกอันนี้รู้สึกว่ามันเรายังไม่อยากเอาไปเข้าเพราะความร้อนมันยังอยู่เราก็มาแช่ ไว้ก่อนแช่ที่ท้องน้อยๆไว้ก่อน เนี่ยตรงเนี้ยสำคัญเลย ใช่ไหม ไม่เคยโดนบริหารก็ต้องไม่ใช่ว่าอะไรมันต้องขยับ เพราะเลือดลมมันก็จะอั้นอยู่ตรงเนี้ยอันนี้ขาเสร็จแล้วสองลูก ใช่ไหมคะลูกที่สามก็คือ ส่วนบน เราก็เอา ลูกเนี้ย